สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ warista นะ warista นะครับจังหวัดตราดนะอยู่แถวแถวท่าโสมหรือ ทางมาสนามบินตราดนะครับถ้ามาจากจันทบุรีเนี่ยพอเข้าจังหวัดตราดปุ๊บเลี้ยวขวาถ้าออกมาจากจังหวัดตราดก่อนจะข้ามสะพานกลับ จันทบุรีนะครับอยู่ทางซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณสัก ไม่รู้สิขับรถสัก 10-20 กิโลนะครับ10 โลกว่าๆนะ10 โลกว่าๆนะครับเข้ามาก็จะมาเจอบรรยากาศสบายๆแบบนี้นะครับที่ warista ท่าโสมนะครับท่าโสมนะก็จะเป็นบรรยากาศนั่งสบายๆชิลๆนะครับเป็นร้านกาแฟ เค้กอร่อยมากนะเค้กอร่อยมากย้ำเลย3ทีเค้กอร่อยมากนะครับก็กาแฟดีนะครับวิว เขาเรียกอะไรกาแฟหลักร้อยวิวหลักล้านนะครับนะมีน้ำตกนะครับเขาก็ตกแต่งร้านโอเคนะครับมี สไตล์การแต่งแบบมินิมอลนิดๆนะครับแล้วก็ มีบรรยากาศนั่งสบายๆพักผ่อนหย่อนใจนะครับมานี่ก็นั่งข้างนอกนะไม่ได้นั่งข้างในร้านนะครับเพราะว่า ช่วงนี้โควิดนะครับเราก็นั่งนอกร้านแทนนะเป็นบรรยากาศแบบ outdoor อากาศเดือนนี้ผมมาสิ้นเดือนพฤษภาคมนะครับ มาสิ้นเดือนพฤษภาคมอากาศยังร้อนนิดๆกำลังเข้าหน้าฝนนะครับแต่ถ้าเกิดมาช่วงหน้าฝนไปแล้วหน้าหนาว โอ้ อากาศดีมากครับตรงนี้นะยังไงมานะครับ warista cafe and Garden ครับ
หน้ากากจะปิด ได้ไหม โอเค อะไรอะไรเนี่ย ได้ใช่ไหมเอาหมอ เอาพ่อแม่รู้เนี่ยนะ
มีน้ำเปล่าไหมครับ
น้ำเปล่ามีครับ
เอาขวดหนึ่งครับผม
คุณลูกค้ารับน้ำแข็งไหมครับ
น้ำแข็งไม่เอาครับ